พอช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆก็เริ่มมีนโยบายต่างๆที่พี่น้องประชาชนเขาคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจเรื่องของการกู้วิกฤตเศรษฐกิจเหล่านี้นะครับแล้วก็ไปพบกับภาคเอกชนโดยเฉพาะทางสภาอุตสาหกรรมก็มีหอการค้าล่าสุดไปพบมาเหมือนกันครับ
ครับ ครับ อา ครับผม ครับผม
มีพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคเพื่อไทยอาจารย์
ครับผม
นะก็อันนี้เป็นกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ไปพบ
ไป
หอการค้าไทยเมื่อวาน
ครับผม
แล้วหอการค้าก็เลยแจกโจทย์เลยครับมอบการบ้านเลยว่าฝากหน่อยได้ไหม
แจกเลย นะฮะ
ครับ
ให้การบ้านมาเลย6ข้อ
ครับ
นะครับบอกว่าให้ตัว พรรคการเมืองนะครับเห็นวาระแห่งชาตินะครับ6ข้อด้วยกันนะครับเอกชนมีข้อเสนอแนะให้มีการแก้ไขสิ่งเหล่านี้อย่างเป็นระบบนะครับอันแรกก็คือการขาดยุทธศาสตร์ชาติที่สามารถดำเนินการได้จริงและต่อเนื่อง
แล้วยุทธศาสตร์20 ปีนี่คือ
เป็น wish list ทุกคนบอกมันเป็น wish list
ครับ
คือมันเป็น list ที่เขียนมาให้เห็นว่าอยากให้ประเทศไปตรงไหนแต่คำอธิบายว่าจะทำอย่างไรเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับมันก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็น
ครับ
wish list ไปซะงั้นนะครับ
ครับ
ก็ต้องการให้มียุทธศาสตร์นะครับในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ในแง่ความเป็นจริง 20 ปีอาจจะกว้างเกินไป
ครับ
เพราะการเปลี่ยนแปลงโลกสมัยนี้ปีหนึ่งปีหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยุทธศาสตร์ในภาพรวมต้องมี
มันเปลี่ยนเร็วนะอาจารย์นะ ครับ ครับ
นะครับแต่ว่ามันต้องยืดหยุ่นพอที่สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับตามสถานการณ์ได้นะฮะ
ครับ
2การปฏิรูประบบราชการและการปราบปรามคอร์รัปชันอย่างจริงจัง นะฮะข้อ3นะครับการปฏิรูปภาคเกษตรอย่างเป็นระบบ
ครับ
นะครับข้อ4จัดทำแผนรับมือภัยพิบัติระดับชาตินะครับข้อ5ส่งเสริมกลไกความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนที่มีอำนาจในการขับเคลื่อนเชิงนโยบายอย่างแท้จริง
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอนะครับที่ทาง หอการค้านะครับได้เสนอไปยังพรรคประชาธิปัตย์นะครับเข้าใจว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ไปรับฟังนะครับแล้วมีการเสนอด้วยนะฮะว่าพรรคมีแนวนโยบายอยู่แล้ว7ข้อ
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่จะรับมือกับ ความท้าทายนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปราชการทำให้รัฐกลายเป็นผู้เอื้อมหน่วยหรือ enabler นะครับลดขั้นตอนที่เป็นอุปสรรคและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการประชาชนสอนจัดการสินทรัพย์ภาครัฐอย่างโปร่งใสให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
3 ปฏิรูปภาคการเกษตรนะครับยกระดับการผลิตเพิ่มมูลค่าด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ4เร่งนะครับเปลี่ยนผ่านจากพลังงานสีเขียวและเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งเป็นฐานใหม่ของการเติบโต 5 สร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ผ่านความร่วมมือเอกชนนะครับ
ครับ
6 เร่งเจรจาการค้าเสรีและผลักดันให้ไทยเข้าสู่สมาชิก OECD และ 7 การเมืองที่สุจริตโปร่งใสต่อต้านคอร์รัปชันและสกัดทุนเทาอย่างจริงจัง